もしもし。ก่อนจะไปดูคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ
안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แดนเทวดานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในถ้ำนะคะ เป็นถ้ำน้ำตกเนาะนี่ คือตัวเปียกหมดเลยดูดิ เหมือนมาเล่นน้ำเลยแล้วก็น้ำคือสีฟ้าสดใสมากทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ ดู ค่ะตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กันจุดที่สวยมากเลยนะคะ อย่างที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะคะ คือมันจะเป็นน้ำตกที่แบบว่าอันนี้ได้อะคือทุกคนสามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ ทุกคนก็คือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากน่ะทุกคนอาจจะเห็นว่าแดดร้อนนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนเลยนะคะ ก็คือแบบสวยมากเลยนี่ คือสวยเวอร์มากเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะไปดูกัน ทุกคนคะตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะด้านบนสวยมากทุกคนนี่ นี่ก็คือด้านบนนะคะนี่เป็นบ้านเนาะก็คือมองลงไปก็คือวิวสวยมาก ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โซนที่แบบว่าดอกไม้นะคะ เอาไว้มาถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วก็นี่ทุกคนเห็นน้ำตกด้านหลังนั้นไหม น่ะ เห็นปะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนั้นนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นไฮไลท์จุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่จุด ไฮไลท์ของเมืองเทวดาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบนกันนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะไป สองสาม นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วนะคะ สวยมาก เป็นสะพานสีแดง เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะครับ นี่ทุกคนคือน้ำอ่ะเป็นสีฟ้าคือสวยมาก เดี๋ยวแวะถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วดูน้ำดิชอบ ชอบสีน้ำมากเลยอ่ะทุกคน มันสวยจริง เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปกันต่อนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านในกันเลยนะคะวู้ทุกคน สวยมาก เราก็ต้องเดินขึ้นไปนะคะทุกคน นี่ทุกคนคือมันดีอ่ะ ทุกคน คือทางลำบากกันนะ ตอนนี้ก็มีให้ชมวิวเหมือนกันนะคะนี่ สามารถมาถ่ายรูปได้ ก็จะเป็นวิวที่เราเคยเดินมานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ นี่ไง ทุกคนสวยมากแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นเดินลงเพื่อไปถ่ายรูปกันต่อนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิวนะคะ เพราะว่าหันไปทางไหนก็มีแต่วิวสวยๆทั้งนั้นเลยตรงนู้นก็คือน้ำตกที่เราไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคน นี่ทุกคน ก็เป็นสวนดอกไม้สวยๆนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะมีแบบที่ถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยนะมีแบบหัวใจนะคะ ก็จะเป็นทางเดินเป็นแบบนี้เนาะ เฮ้ยมาดูนี่ เก้าอี้แบบใหม่เอาตูดลงไปอย่างเงี้ย นั่งสบายมากเลย นี่ทุกคนดูตรงนี้สิ ส่องไปตรงนู้นสวยมาก สวยมากเลยทุกคน ก็คือแบบวิวดีมากเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วไปแวะถ่ายรูปกันก่อนละกันนะคะ นะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะแล้วก็มาได้เที่ยวที่แดนเทวดานะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุงกิ้งกรุงกิ้งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
もしもし。อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ